สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ
ครับ พูดหลังเนาะเป็นปลาเนาะแม่นบ่เนาะ
เดี๋ยวทางนั้นท่านได้แล้ว
ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับเมื่อนี้บาวโทนอยู่บิ๊กภูฟาร์มนะครับพี่น้อง อยู่บ้านห้วยบงนะครับตำบลโพชัย
ค่ะ ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเมื่อนี้ก็ มีการส่งมอบ ควายงามนะครับ
เก้ากะรัต
เก้ากะรัตนะครับ
อายุปี2 เดือน
อายุปี2 เดือนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต มาทักทายพี่หญิงครับ ผู้รับมอบนะครับพี่หญิงสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม พี่หญิงแนะนำตัวพี่น้องไปทางกันแล้วก็ที่ตั้งฟาร์มให้อีกรอบหนึงครับ
ค่ะ บิ๊กภูฟาร์มเนาะค่ะ จังหวัดหนองบัวลำพูบ้านห้วยบงตำบลภู
โอ้ใช่
โพชัยครับผม
ชัยอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
เมื่อนี้เป็นมื้อพิเศษมื้อสำคัญเลยเลิกงามยามดีเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะมือสำคัญค่ะ มือทรงลูกรัก
ครับผม ส่งลูกหลักเลย
ค่ะ
เป็นไงครับมีข่าวมานอนมาหลับ3 คืน <laughs> ครับ ตอนนี้เป็นไงครับมีความรู้สึกไงครับพี่หญิงครับ
ก็ดีค่ะได้ส่งค่ะ
แบ่งปันเนาะ
แบ่งปันน้องนุ่งไป
แบ่งปันได้ส่งมอบ
ดูแลต่อ
ครับผม โอเค เดี๋ยวมาขออนุญาตมาทักทายปานะครับ
ค่ะ
ผู้รับมอบปาสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมแนะนำทักทายพี่น้อง FC นะครับปาครับ
ครับ ครับ ผมป๋าเง่าครับ
ครับผม
เทพรักษ์ฟาร์ม จังหวัดเลย ตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลย ครับ
ครับผมเมื่อนี้ก็เป็นมื้อดีนะครับป๋านะ
มือดี
มือดี
ครับมือดี
มีการรับส่งมอบควายงามเฮานะครับ
ครับ ครับครับ
เป็นแม่พันธุ์คือเป็นควายสาว
มือรับลูกสาว
ครับ
ตอนนี้แต่ว่าอนาคตต่อไปจะเป็นแม่พันธุ์
ครับ
นะครับ
ควายเด็กน้อย <laughs> แหวนก้อยสาว
<laughs> ครับผม กับป๋าอนาคตต่อไปหลังจากที่เฮาไอ้
ครับ
รับมอบ เก้ากะรัตเนาะอนาคตวางแผนต่อไปเป็นไงครับ
ครับ ครับ
ที่มาอยู่กับเฮาครับ
ครับวางแผนต่อไปก็คือเอาไปเฮ็ดแม่บอกเฮ็ดแม่พันธุ์ขยายต่อไป
ครับผม
ในฟาร์มเฮา
ครับผม ครับ
ให้ได้ตัวดีๆไว้
บอกแม่แพ้ลูกแพ้หลาน
แพร่ลูก แพร่หลานไป
ครับผม
หลายๆ
ครับผม โอเคครับผม เอาเดี๋ยวมาสอบถามกันบัดเทื่อนี้ครับค่าดองเนาะเรียกว่าค่าโต
ค่ะ
สินสอดบ่พอต่อไป นะครับเพราะว่าเป็นสาวเด้
ทิปสด แม่
ค่ะ
สาวงามนะครับผม
งาม กำลัง
ท่อใดครับขออนุญาตสอบถามนะครับบ่าวทนสอบถามนะครับ
ครับ
อัน
พี่หญิงครับผม <laughs> เป็นไงครับ
ที่แรกเอิ้น ล้านแปด
ต่อรองกันโดนบ่ครับจังมือครับ
กะต่ออยู่ <laughs> สองสามมือ
สามมือ
โอ้3 มื้อเลยครับ
นอนบ่หลับทั้งสองไฟ
ค่ะ
ครับ
สามมือ
ทั้งนี้ก็ขึ้นฮอดทั้งนี้ก็ขึ้นฮอดคือกันทั้งขึ้นฮอดควายทั้งขึ้นฮอดเงิน
ครับผม
บานนี้ก็เลยอัน ลดให้น้องนุ่งเพิ่นค่ะ
อ๋อครับผม
ลดให้น้องปลายครู ออบเด้อนะคะให้ปลาเงาเพิ่น
ครับ
ให้เพิ่นไป ดูแลต่อ
ดูแลพัฒนาต่อเนาะ
จ้า
ครับผม
เพราะว่ามากอดอยู่นี่กะ
ครับ
สิหลายสองสามสี่เทื่อแล้วเนาะล่ะเนาะ <laughs> กอดค่ะเที่ยวมากอดอยู่นี่
ว่าง่ายเป็นลูกฮักพี่หญิงเลยแม่นบ่
อยากได้ไปพัฒนาเฮากะใจอ่อนเนาะค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
เอา
ครับผม
ให้เพื่อนไปพัฒนาไปค้ำไปคูนตัว
ครับ
บอกแม่แพ้ลูกทั้งเพื่อนพุ่นละ
กินหญ้าอ่อนเป็นนอนนำใสนะครับเนาะอนาคตต่อไป
ค่ะ
ไปคำหน้าพูนหลังแล้วเนาะ
ทำนาพูดหลัง
เมื่อกี้เห็นบอกว่าต่อรองราคากัน หลายมื้ออยู่3-4 มื้อเป็นไดครับตอนแรกเอิ้นเท่าใดครับตอนนี้
ค่ะ ตอนแรกเอิ้น1.8 ล้านมาเหลือ1.5 ล้านบาทนี้บัตรสิได้1.1
ครับ
ล้านค่ะ
อ๋อครับผม
<laughs> น้องว่าครบบ่ครบกับบ่จัก
สุดยอดเลยสุดยอดเลยนะครับพี่น้องครับ
พี่กับบ่ทันได้นับเด้ ว่าคันบ่ครบก็ให้เท่านี้ว่าซั่น
นะครับ มัดละ100นะครับ 10มัดนะครับผม11มัดนะครับ
ครับ 11มัด ครับ11มัด
เป็นล้านเอ็ดนะครับพี่น้องโอ้มื้อนี้ดีใจนำนะครับ เป็นมื้อที่อบอุ่นชื่นมื่นนะครับมื้อนี้ครับ
ครับครับ
ค่ะ
กินข้าวอิ่มเรียบร้อยมื้อนี้กินข้าวแซ่บพร้อมแล้วก็ มีการส่งมอบพร้อมนะครับพี่น้องใจเย็นแล้วครับมื้อนี้นะครับ หลังจากที่รับมอบแล้ว
ครับไปเบิ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพเนาะรับส่งมอบกัน
ค่ะ ค่ะ
เป็นทางการอีกที่หนึ่งขออนุญาตคุณแม่ป้าแล้วก็พี่หญิงนะครับ
ไป
จับ
ครับ
ส่งมอบให้อีกรอบนึงนะครับ
ครับครับเอาคำหน้าพูดหลังเด้อยีหลาไปอยู่พุ่นกะให้เจ้า
ออกแม่แพ้ลูก
ออกแม่แพ้ลูกไปเต็มบ้านเต็มเมืองเด้อ
หลายๆงามๆ
ครับผม
ครับ
ไปเด่นไปดังทั้งพุ่นละเนาะปลา
ครับ ครับ ครับ
เฮ็ดจังใดละทั้งนี้ก็ส่งของหักของห่วงให้แล้ว
แอนแอน
ให้ปลาดูแลเอาตัวบาทนี้ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของปลาของน้องๆแล้วเนาะ
ครบ ขอบคุณหลายๆโทษนะที่ลดให้เด้อ
จังใดก็ให้เบิ่ง
ให้มันค้ำมันคูณเด้อเอาไปก็ได้ให้สมความมักความแพงเด้อพ่อเอ้ย
หญิงที่ลดให้ ขอบคุณหลายๆตั้งแต่ล้านแปดจนเหลือล้านเอ็ด
เห็นบ่
ขอบคุณหลายๆครับ
เอาไปก็สมความหักความแพงให้มันค้ำมันคูณออกมาแต่ลูกตัวแม่เด้อเอาแต่ตัวแม่แม่เด้อ
ครับ ครับ ครับสาธุสาธุแม่เอ้ย
ให้ค้ำให้คูณหลายๆ
ค่ะ
ครับครับครับ
เจ้าของก็อยู่ดีมีแฮง
ค่ะ
ครับผม ครับครับครับสาธุ
ปลอดภัยทุกคน ไร้โรคไร้ภัย
ครับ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 
หลังจากที่รับมอบเงินกันแล้วเนาะเดี๋ยวจะนำควายขึ้นรถเฮานะครับไปเบิ่ง
ไปเบิ่ง
จะพาไปชมความงามเพิ่น
แม่
เดี๋ยวค่อยไปสอบถามประวัติเราก่ออีกรอบนึงนะครับ
มัน สมพอล้านเอ็ดบ่
ครับ
ค่ะ
ติ
ครับผมว่าสมนำสมเนื้อบ่ล้านเอ็ดบ่นะครับอนาคตต่อไปนี่ จะเป็นจังไดนะครับโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวตามมาชมครับ
ครับ
ค่ะ
พี่น้องครับตอนนี้เรามาอยู่ฟาร์มแล้วนะครับอยู่ในขอกในฟาร์มละ นะครับหลังจากที่มีพิธีส่ง มอบแบ่งปันนะครับ เงิน1,100,000นะครับพี่น้องครับ1,100,000
ค่อยๆลูกค่อย
ไปกินหญ้าอ่อนเป็นนอนน้ำใสนะครับกำหนาคุ้นหลังนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพ ฝากพี่น้อง FC นะครับมื้อนี้มื้อ
ไกลบ่เห็นหรอก
ดีนะครับ
เขาใกล้
มื้อส่งมอบควายงามเฮานะครับพี่น้อง ควายงามควายพัฒนาเฮานะครับ
ให้เนาะเขาก็ได้
น้องไปจะทาน
โอ้งามแฮง ครับเพิ่นนะ <laughs> ท่ายืนเพิ่นนะครับ นี่ก็เป็นเจ้าของใหม่เนาะ ผู้เลี้ยงดูก็คือออฟนะครับ
ครับ
เสี่ยออฟเสี่ยออฟเสี่ยออฟสวัสดีครับเสี่ยออฟสวัสดีครับ
น้องปาย ปาย
น้องปายสวัสดีครับ ครับผม ออฟบอกพี่น้องให้นะว่าความงามควายเฮาตัวเนี้ยครับ ออฟมักจังใดครับถึงได้แบ่งปันไปเลี้ยงดูต่อนะครับ
ครับสำหรับควายน้องเก้ากะรัตตัวนี้นะครับ
ครับผม
ที่มักก็คือ มักพันธุกรรมของแม่ แล้วก็เป็นลูกของเก้าเจริญ
ครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ แนวหน้าของประเทศ แล้วพันธุกรรมของแม่ก็ตามที่มองก็รู้สึกว่าสวยนะครับ
อืม ครับผม
เรา เห็นพี่สาวก็ยังสวยครับแต่ก่อนเคยมาถามพี่สาวนะครับ
ครับผม มันพี่สาว
เลยอยากได้พี่สาว
ถามแล้วแต่ว่าพี่หญิงยังบ่เปิดใจยังบ่เปิด
ครับยังมาเปิดเลย
แบ่งปันนะครับ
ครับ
อันนี้เป็น
มาเห็นน้องก็เลยต้องได้น้อง
พี่สาวเพิ่น นะครับ
นี่เอาน้องไหม
อันนั้นเป็นแม่เพิ่นเนาะครับเนาะนะ
ครับแม่
ครับแม่ก็เป็นสายเพชรอุดรนะครับเอา
ค่ะสายเพชรอุดรสายอีสานเขานี่แหละ
นะพี่หญิงนะ ครับผมอีสานเฮาครับผม โอ้ถือว่างามกันครับพี่น้อง แข้งขามาดีสวยเลยนะครับ จัดทา
เจ้าของใหม่จับสวยเลย
เจ้าของไม้จับสวยขนาดเลยนะครับผม นะครับ น้องปายนะครับน้องปายเดี๋ยวมีโอกาส บ่าวโทนล่ะสิขออนุญาตน้องปายออฟแล้วก็ป้า
ครับ
ไปเยี่ยมชมฟาร์มของออฟเนาะอยู่แถวไหนกันนะครับออฟครับเพื่อพี่น้องเขาจะไปเยี่ยมชม
ครับยินดีครับยินดี อยู่ บ้านติดต่อตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ
อ๋อครับผม
ครับเทพารักษ์ฟาร์ม
เทพารักษ์ฟาร์มนะครับ
ยินดีต้อนรับ
ขอเบอร์โทรออฟฝากพี่น้องให้นะครับเบอร์โทร
065
065ครับ
337
337
9512
9512 นะครับ
ครับ
อันนี้ผลงานของสนามเนี่ยครับก็เลยมีถ้วยใบนี้เนาะการันตี
ครับผลงานสนามแรก
นะครับ สนามแรกนะครับ
สนามแรก
สนาม 2 สนาม3 หรืออนาคตต่อไปนี้อาจจะเป็น
สนามแรกอายุ 11 10เดือน 11 เดือน
ครับ
สนามแรกอายุ11 เดือน
ถ้วยใหญ่ก็นี่นะอนาคตต่อไปนะครับ
ครับถ้ามี
ค่ะ
ตอนนี้อายุเพิ่นยังน้อยอายุอะไรแล้วครับพี่หญิงครับ
โอกาส
ตอนนี้ปี2 เดือน
ปี2เดือนเนาะครับผม
ค่ะ
เทื่อแรกเข้าสนามได้ถ้วยถือว่าสุดยอดนะครับบ่ธรรมดานะครับพี่น้องครับฝากติดตามนะครับ เจ้าเก้ากะรัตนะครับเก้ากะรัตนะครับพี่น้องครับ
ลูกพ่อเก้าเจริญ
ลูกพ่อเก้าเจริญ แม่กระสายเพชรอุดรนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ถ่ายทำคลิปแล้วก็ขออนุญาตเก็บภาพเนาะ
ค่ะ
เอื้อยเพิ่นแล้วก็น้องเพิ่นแล้วก็แม่นะครับ มาถ่ายคู่กันนะครับ งามๆฝาก FC เฮาครับผม
ก็มาเอา
แม่ลูก แม่เอ้ย น้อง เอออันนี้ละอันนี้ละตัวนี้เนี่ย
ครับผม
ละ
เออที่มาเขากลาง
ไปเข้ามาสิลูก เข้ามาดึงมาใกล้หมู่ เออ
เออนี่ละ
อ๋อไล่เนี่ยก็ได้ครับไล่เสียงนี่ก็ได้
หมอโอมามา
มาโอครับ
นั่นเจ้า
มาเลยครับมายืน
ครับผมก่อนจะขึ้นรถนะครับเดินทางต่อไปนะครับจาก หนองบัวลำภูนะครับพี่น้องไปจังหวัดเลยก็ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงกว่านะครับ ก่อนเดินทางก็อาบน้ำไปเป็นก้อนนะครับมื้อนี้อากาศ ค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ว่างามแห้งนะครับพี่น้องครับ อาบน้ำให้เพิ่น นะครับก่อนขึ้นรถ
ไปไป
ครับผม ก้าวเลยลูกก้าวเลย
ไป
ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป
โอ้โหเก่งมากเลยครับ โอ้เก่งเก่งเก่ง โอ้ เก่งเลยก้าวยาวขนาดเลย นะครับเจ้าของใหม่เจ้าของใหม่นะครับน้องปลาย พี่ออฟนะครับพี่ออฟ ครับ
ไปหันละลุกไปหันละ
ไม่ดีนะครับพี่น้องมือทรงมอบนะครับมาเนี่ย นะครับหนูเก้ากะรัตนะครับ สู่เทพารักษ์ฟาร์มนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับผมพี่น้องครับ เป็นสาวเมืองเลยแล้วนะครับ พี่น้อง ที่ของ พี่หญิงนะครับบิ๊กภูฟาร์มนะครับของบาวโทน นะครับ สนใจอยากชมตัวจริงก็ไปชมได้นะครับเป็นสาวเมืองเลยแล้วนะครับเยอะเลยแล้วครับ
เออใช่
เทพารักษ์ฟาร์มครับผม นะครับ เป็นเมื่อดีครับเมื่อนี้ครับ หน้าคูดหลังนะครับเดินทาง ประมาณ100 กิโลนะครับ
เดี๋ยวเกี่ยวลงมาเลยเกี่ยวเกี่ยวเฮ็ดเส้นเดียวนะทกสองเส้น เอาสอดกันเป็นสองเส้นเลยครับคล้องใส่หัวเกี่ยวตะเทิงลงมาเลยโอ้ เกี่ยวตะเทิงลงมาพุ่งเด้อ ไปจอดแวะเลย
มาโอก็มาเป็นสักขีพยานพ่อนะครับมาโอ นะครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับ เป็นรถเรียบร้อยแล้วครับเดินทางแล้วนะครับ
เอาน้ำบ่เอาน้ำ
ไปแล้วนะครับไปแล้ว เก้ากะรัตนะครับเก้ากะรัตนะครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันในสนามนะครับ พบกันแน่นอนครับผมครับพี่น้องครับ
โอ้ ลอง
<laughs> ให้เก้ากะรัตโดยเฉพาะเลย
อ๋อออกมาได้รถเสิร์ฟละ
นะครับ
เพื่อนี่ละ เพื่อสลัดโดยเฉพาะ
ตายแล้วครับ
โอ้ขึ้นเครื่องรถให้ตัวใหญ่หน่อยเถอะเนาะ
<laughs> มันตัวใหญ่ตัวงามเลยนะครับพี่น้องครับ ตายแล้วครับผมเดินทางปลอดภัยครับผม ถึงจุดหมายปลายทางนะครับถึงฟาร์มเฮาพุ่นละนะครับคำนาก้นลังนะครับ กินหญ้าอ่อนเป็นนอนน้ำใสครับ
บอกแล้วละบอกแม่แล้วละ
นะครับผมพี่น้องคลิปหน้าพบกันไหมนะครับ
เด้อเอาลูกสาวไป
รับกินนี้เขากล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ